ก็ครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนชาว Summoner War นะฮะ ทีนี้ก็ จะมารีวิว monster นะฮะ จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ฮะหอมูลธาตุน้ำนะฮะ ชื่อเบก้าจังนะ ตัวนี้จะเป็นสาย ดูยังไงวะ นี่ <laughs> เป็นสาย ล่างบนนะฮะ <laughs> ขอเรียกว่าล่างบนแล้วกัน ไม่รู้แม่งอ่านว่าอะไร ไม่รู้มันเรียกว่ายังไงเนี่ยฮะ ล่าง ล่างบนบนนะ โอ้โห คลาสสิกมากๆ โอเค rune ที่ใส่ก็เป็น rune อันนี้เล่นสาย damage นะครับ เป็น rune Fatal Speed Crit Damage AK นะครับ ที่ใส่ก็เป็นตามนี้เลย แต่ละช่อง เรียกได้ว่าจัดทีเดียวอ่ะ ยัดไปเต็มที่อ่ะสำหรับเบก้าจังนะฮะ ลูกอีช่างแช่นะ โอ้ยชอบมากเลยตัวนี้ หัวมัน แบบใช้ตลอดเลยอะตั้งแต่ทำสายนี้มานะ เราจะมาลอง เอาไปลุย guild war กัน อันนี้ก็เป็นดาบสุดท้ายนะฮะ ดาบสุดท้าย ตอนนี้อยู่ที่1ด้วย อีก46นาทีจะตัด war แต้มสูงฮะ แต่อะตอมมาตีอยู่ น่าจะมีลุ้นนะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค มาเริ่มกันเลย บ้านแรกไหม้ไปแล้ว ไม่รู้เสียงเกมดังหรือเปล่า ขอลดเสียงทีนะ อ่ะ ลุย ลูกอีช่างแช่จะได้ออกโรงละ เปลี่ยนบ้าน <laughs> ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เมื่อกี้ใช้ไม่ได้ ใช้ตัวแช่ไม่ได้ นี่ ทีมนี้เหรอ น่าจะได้อยู่นะ คือประเด็นคือจะเอาโฮมบนน้ำไม่ใช้ไง อันนี้ก็แช่ใช่ไหม จะโดนเขาสวนมาแล้วเราก็จะปางตายใช่ไหม น่าจะได้อยู่ละ ส่วนทีมล่างก็เป็นทีม speed นะ ก็ ใช้วิธีต่อสู้แบบ บ้านๆแล้วกัน บ้านไหนดี เป็นวิวกับชิลดีไหม บิสมอง ลมน้ำ ก็แฟง ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก็ น่าจะชนะได้วะโอเค ลุย เด็กกล้าจัง เด็กกล้าจังกูจะตายไหมเนี่ย <laughs> จะโดนไอ้นั่นสวนตายปะวะ แฟรี่น้ำเนี่ย โอ้ยดีแฟรี่น้ำไม่ติด ไป โอ้โหรุนแรง เฮ้ย อีลูกช่างแช่กู ติดเกาะแตก เอาฟินิกซ์ก่อน น่าจะได้นะ น่าจะได้นะ ถึงเขาสวนมาแต่เราก็ยังมีเกิดอยู่ใช่ไหม โอ้ย บาดเจ็บ ยังไม่ตายเว้ย ยังใช้ได้อยู่เว้ย อย่าเพิ่งตายนะเว้ย เฮ้ย ไม่เลือดเต็มวะน่ะ โห สายแวมไพร์นะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะ ขึ้นอะไรไม่รู้อะ ภาษาอังกฤษเต็มหัวเลย ท่าสองแล้วกัน ตูม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่น่าประมาทเลยโอ้ชิบหายแล้วไง แฟง โอ้แฟง ขึ้นมาก่อน ดีสมอง ไม่เอาไม่ประมาทละ ต่อยไปเลย ฝนโปรยปลาย เฮ้ย หิวไม่ได้ ไม่รู้ว่าเสียงดังไปหรือเปล่ารถไหนอ้าวรถอีกทีนึงแม่งปิดเสียงเลย โอเค ยังไม่มีใครบาดเจ็บล้มตาย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น Summoner War นะฮะ เพราะว่าเล่น Ragnarok นะ คือเวลา Guild War ของ Ragnarok อะ แม่งอยู่หลังไอ้นี่พอดีอะ หลัง arena พอดีอะ คือไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว ตี arena เสร็จก็ไป Guild War Rag ต่อ ทีม ลูซิโน่นะ แต่บ้านนี้ไม่มีคนเข้าเลยฮะ เข้าบ้านนี้ดีกว่า อีตัวอีแช่โหแต่ทีมบน ทีมอย่างเงี้ยน่ากลัวมาก คือ3ตัวเนี้ยแม่งเทพอะ <laughs> แม่งเป็นตัวที่เทพอะ ยืนแบบยืนได้ด้วยตัวเองแบบไม่ต้องง้อใคร ทีมล่างก็โหดฮะ เราต้องเป็นผู้กล้าดีวะ ใช่เปล่า ปิดไฟ เดี๋ยวนะ เรา <coughs> โอเคนะครับ ไม่ได้ ตัวอะไรวะเดี๋ยวนึกไม่ออกตัวอะไรวะ ต้องเอาตัว กันสถานะไป ช่างแช่เนี่ย ก็ พอเรามีสอง ทีมล่างเขาไม่มีเร่งเกต ขอใช้เป็นทีมระเบิดแล้วกัน ทีมระเบิดแล้วก็นำทัพด้วยฟีนิกซ์แสง เยส นี่ <coughs> ทีมนี้มีโอกาสลื่น เยอะมากเพราะถ้าเอาจูโน่ไม่ตายเนี่ย แม่งทำให้เรามึนได้ ระเบิด ส่วนข้างบนเปลี่ยนได้ไหม ชิบหายละลีดไม่มี ชึบชึบชึบ ได้ละ กูมาเพื่อแช่เว้ย แช่มันเดี๋ยว แช่ไว้ โอ้โหฮอร์โมน จะตาย พูดเป็นเล่น โอ้โหอย่าพึ่ง แช่ไปก่อนแม่งไม่แช่ด้วย ชิบหายแล้ว เฮ้ยลื่นปะเนี่ย นั่นโดนเป่าแน่ นั่นไง ช่างลูกช่างแช่กู เดี๋ยวนะ <laughs> ถ้าจะไม่รอดวะ โอ้โห ลูกช่างแช่ไปดีกว่า <laughs> จะมาตาย วางระเบิด ใครดี ออไฟแล้วกัน โอ้ถ้ามันไม่ตายนี่มัน เด้งมันเลือดเต็มแน่เลย ตายไหม <laughs> ตีกันไวมากนะ โอเคบ้านสุดท้าย บ้านนี้เขียวอยู่อ่ะลุยเลย เอาอีกแล้วกูใช้ไอ้แช่ไม่ได้อีกแล้ว ลม2ตัวข้างบน ไม่เอา หาบ้านแช่ดีกว่า นี่บ้านนี้บ้านนี้ แช่แม่งเลยข้างล่าง เบอร์1ไหม ตัวนี้เบอร์1ก็แล้วก็ ตัวล่างหนึ่ง ส่วนข้างบนเล่นเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้เวลาผมเจอฟินิกเอ้ยไม่ใช่ฟินิกอะไรวะ ตัวเนี้ย อีฟิตนะ ชอบใช้ทีมเนี้ย ใส่ปีกให้มันแล้วก็วางระเบิด โอ้โห ฟิน ฟินเวอร์ เดี๋ยวไปแช่ใน arena ต่อ ไม่มีบล็อกปีกเอ้ย ปีกไม่ติด บ้าไปแล้ว ระวังระเบิดไม่ติดด้วยนะ วางไป โอ้โห ฟินิกมันเกิดขึ้นมา เกาะไม่แตกว่ะ เนียนไหมโอเค อย่า EX นะเว้ย ถ้า EX นี่อลมตายเลยนะเว้ย โอเค โดนแช่แน่ นึกถึงกรน้ำเนาะ <laughs> แต่มันไม่ได้ลดเกรดแต่มันก็พอๆลูกกรน้ำเอ้ยมึน มึนตามตัว เอาล่มให้เดี๋ยวนะเอาล่มก่อนได้ไหม ไม่ตายโพลาลมต่อตายไหม โพลาลมได้ออกก่อนตายไหมโอเค ดูดมันมา แช่มันสิวะ แช่มันสิ ชิบหายแล้วโพล่าลมตาย ถ้าเป็นเล่นไป ชิบหายละ EX ด้วย แช่มันก่อน โอเค 18,000นะท่านี้ แต่ว่ายิงทุกตัวนะครับ น่าเล่นนะฮอร์โมนสายเนี่ย สายล่างล่างล่างแล้วก็บนบนอ่ะ เพราะว่า มันเป็นตัวป่วนดีฟาร์มก็ไวนะ เดี๋ยวเราเอาไปลองฟาร์มให้ดู ตอนนี้ลองหอคอยฟรีนะ ช่างหัวหอคอย <laughs> พี่ไอซ์ลงไว้ผ่านหมดละ นี่ตัวฟาร์ม มาทดสอบนะ คือมันหมู่สามท่าเลยฟาร์มได้ไวมาก ไป อันนี้ก็หมู่ ท่าสองก็หมู่ ดูเด้ อย่างไว ยังไม่จบยังไม่จบขอไปตีอารีนาต่อ <laughs> ขอแช่ก่อนสนุกดี ไหนใครก็ได้มาให้แช่หน่อย ไอ้นี่แช่ได้ปะ ไม่เหมาะอ่ะ นี่แม่งก็ลบระเบิดได้อีก จะแช่ เอานี้แล้วกัน ลองดู <coughs> เด็ก2ใส่โพล่าใช่ไหม โพล่าแล้วก็ อีเจนักแช่ไป ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ใช่ทีมนี้นี่หว่า ผิดนะฮะ ต้องเป็นบอมน้ำ ต้องเป็นบอมน้ำแทนฮาร์ปี้ จะเข้าคอมโบกับมัน นี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย แช่ได้ไหม ยืนหน้าสลอน วางระเบิดไม่ติดด้วย หักดาบ เอาฟินิกก่อนแล้วกัน เดี๋ยว โอ้โห <laughs> อารมณ์สวรรคตแน่แล้วว่ะ โอ้ย เจนักแช่เลย ไม่ได้เรื่อง ไม่เกรงใจคอสตูมโคล่าลงเลย จะเอาอะไรไปสู้เขาไหม <laughs> ก็เท่า ไม่ใช่ทีมนี้ดิ เอา เดี๋ยวนะ ฮาปปี้ออก ใส่ไอ้นี่ไป ใช่ไหม ถึงโดนเขาเปิดก่อนก็ไม่น่าจะตายนะ มัน เอ้ยไฟว่ะ จริงๆเอาสลัดน้ำมาแทนในตัวนี้ก็ได้เลย <laughs> ทีเดียวจบเลยเนี่ย นี่มันหลายขั้นตอน แต่ว่า ชอบตอนมันแช่ นี่ เฮ้ยแรง โอ้โห นึกว่าจะเกาะแตก เอาแช่ก่อน มีโอกาสแค่ 15% ในการแช่ แล้วตั้งชื่อคลิปว่าอีเจนักแช่ <laughs> มึงแช่ไม่เห็นจะติดเลยวะ เอ้ย เกิดมาอีกเหรอ เมื่อกี้มันไม่ตายเหรอวะ มันจะไม่ตาย โอ้ย ลด attack bar วางตัวนี้ หรือว่ามันรีสกิลก็ไม่รู้ คีย์บอร์ดตอน3 ทุ่มโอ้โห ไม่เอา ขอแช่หน่อย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอาไปเลย ว่าแล้วไม่ร้อน มาให้แช่ซะดีๆ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เลส200ไงวะ ชิบหายแล้ว ก่อแตกได้ไหม ถ้า2ลด attack bar ลด attack bar ได้ไหม ไม่ตายวะ สกิลหมู่เอ้ยไม่ตาย คิเมล่าไม่ตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ตาย แรงแรง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวแม่งจะบัฟอีก วางระเบิดก่อน แช่แม่งเลย กูมาเพื่อแช่เว้ย แช่มันแช่มัน เหลือ2ดาวนะ พี่อาร์ตที่1อยู่ฮะ ไม่ตีดีกว่า เฮ้ยสตอกเกอร์ นี่แช่ได้ไหม อันนี้ต้องเป็นระเบิดเต็มเซตนะฮะเพราะว่าเขา ไม่มีเลยสปีด แต่ไม่เอาไม่เอาตอนนี้เรามาแช่เราต้องแช่ดีวะ นี่ไม่ได้ไวไม่ถึง อันนี้ แม่งไม่แช่ดิ <laughs> เราต้องแช่ดิวะ อันนี้ไวมาก ขอแช่หน่อยเถอะ เฮ้ย เอ้ย พอลาลง โอ้ย มีตั้ง4ตัว ตาย แช่มัน ตัวที่ควรจะติดก็ไม่ติด เดี๋ยวดูมันเด้งเลือดขึ้นมานะ วางให้ติด นั่นไง <laughs> ชิบหายแล้ว วางไม่ติด โอ้ย เวรกรรม โมล่าลงไปสวรรค์แล้ว เฮ้ย มันใช้ skill นี้ไม่ได้นี่หว่า แต่ก็จะใช้ทำไม เฮ้ย แม่งไม่ติดเว้ย โดนมา เอาไฟก่อนเดี๋ยวมันชุบ เอาวางบิดน้อง โอ้แม่งหิว แช่ได้ไหม จังหวะนี้ต้องแช่แล้วล่ะ แม่งไม่แช่ว่ะ บิดมองตายเลยปะเราก็ตาย ยังไงแช่ไหม แช่ไม่แช่ เป็นไงล่ะ ทำไมกูต้องมาลุ้นอะไรกับ 15% ด้วย มันสนุกตรงมันเป็น skill หมูนั่นแหละ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น rune stun นะ คือมันสนุกดีอะ <laughs> skill หมู โอ้ยไม่เอาไม่เอา จะแช่ ขอแช่หน่อย อันนี้เหรอวะ อันนี้ไม่น่าแรงมากมั้ง ให้เขาออกมาก่อน โหแต่ตัวสตัน2ตัวเลย รีดีกว่า อ้าว นี่แหละ ทีมที่เรากำลังตามหาอยู่ พี่ก้อง ขอตีบ้านหน่อย ไอตัวเนี้ยมันเกิดมาเพื่อไอ้นี่เลย <laughs> เกิดมาเพื่อแก้ทางไอ้นี่เลย มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวดูหน้ามันก่อน ฮอรัสมืด เออ <coughs> นี่ มึงจะขั้นเทิร์นใช่ไหม เจอแช่ไปก่อน แช่ไปก่อนไม่ได้ขั้น แล้วก็เอาระเบิดไป1ชุด แพนด้าเราไว้ตัวสุดท้าย เอาคิเมล่าไฟก่อน <coughs> ไม่ตาย เดี๋ยวก็ตาย ต่อแพนด้าเลย เดี๋ยวออน้ำจะหิว ดูดมาก่อน ทีมนี้เข้าขากันโคตรดีเลย <laughs> เข้าขากันดีมาก น่าจะครบ กันบ้านไงวะเนี่ย โอเค น่าจะมีเท่านี้เนาะให้ดู อีเจนักแช่อีกทีนึง <laughs> อันนี้เป็น status มันนะ เป็นสาย ล่างบนบนนะ ลงล่างแล้วขึ้นบน ข้างแต่ไม่รู้ว่าสายล่างคืออะไร นี่โจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ทีนะ แต่นี่ตีทีเดียว นี่เผาหัวหรือเปล่า น่าใช่เนาะ <coughs> โอเค วันนี้น่าจะมีเท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ ท้ายด้วยเจนักแช่ โอเคครับ แล้วเจอกัน บาย